สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เป็นวันที่แดดดีที่สุดในโลกนะครับผม <laughs> แดดมาแต่เช้าเลยวันนี้ ต่อไปก็สภาวะโลกร้อนก็จะไม่มีแล้วนะครับ จะเข้าสู่โหมดสภาวะโลกเดือด <laughs> อ่าวันนี้เราจะไปหาอะไรเล่นกันนะครับผม ในช่วงที่แดดดีๆนี้ เราจะไปทำการทดลองอะไรให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปกันเลยดีกว่า ดูแดดก่อน พูดจะวันนี้แจ๋ว บรรยากาศเป็นใจก็มาหาอะไรเล่นนะครับผม วันนี้เราจะมาทดลองอินเวอร์เตอร์ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมตัวเขียวๆนี่ ตัวนี้จะสามารถบายพาสแผงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ โดยที่ไม่ต่อแบตเตอรี่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันดีกว่า MPPT ร้อย แอมป์ในตัวนะครับ ตัวนี้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์แผงขึ้นเลยนะครับ ให้ดูนะครับเบรกเกอร์แบตเตอรี่ผมไม่ได้เอาขึ้นนะครับผมไม่ต่อแบตเตอรี่เข้า เดี๋ยว run เบรกเกอร์แผงขึ้นเลยนี่นะครับ ป๊าบแหมเสียงดังไหมดังป๊าบเลยนะครับผมอ่าดูที่หน้าจอนะ นี่มาแล้ว อ่ามันจะกระพริบกระพริบนะครับ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ คราวนี้เราจะเปิดสวิตช์ใต้ตูดเครื่องกัน อ่าใต้ตูด ตัวนี้สวิตช์จะอยู่ด้านตูดนะครับ <laughs> ด้านตูด <laughs> ตูดอินเวอร์เตอร์นะไม่ใช่ตูดคน อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะลองทำการ run แอร์กันโดยที่ไม่เอาแบตเตอรี่เข้านะครับผม เอาแบบเอาแดดเพียวๆเลย ผมจะเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ ตัวไหน <laughs> จะหมุนกล้องไปก่อน แมป อืมอันนี้กระจกไม่ใช่แอร์ <laughs> แอร์อยู่นี่นะ อ่าเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์แอร์ขึ้นเลย อ่าดัง แล้วนะครับ เสียงแอร์บ้านผมจะดังแปลกๆแบบนี้แหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดเลย ดูซิว่า จะทำงานได้ไหม อ้าวเนี่ยรีโมทไม่ค่อยเป็นใจอย่างนี้ ต้องไปใกล้ๆเพราะรีโมทนี่มันอันเก่ามันพังผมไปซื้อรีโมทมา โอเคนะครับ ดังตะละละแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าจอกันว่ามันจะทำงานได้จริงหรือเปล่าโดยที่ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับผม อ่ะมาดูที่หน้าจอกันนะครับว่า ไฟแผงผลิตมาได้หรือเปล่าอ่ะลืมบอกว่าแผงที่ผลิตมาได้ก็คือใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผงต่อแบบอนุกรมนะครับ อ่ะ ไฟแผงกำลังมานะครับ เพราะเราไม่มีแบตเตอรี่ที่จะชาร์จลงอ่ะให้ดูเวลาก่อนตอนนี้ สิบโมงสี่สิบนาที กว่าแอร์ตัวนี้มันจะคอมเพรสเซอร์มันจะทำงานจะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า นาทีอ่ะเดี๋ยวผม stop ไว้ก่อนนะ รู้จักคำว่า stop ไหมบ้านนอกอ่ะ อ่ะ stop ไว้ก่อน จึ๊ก อ่ะคอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าตอนนี้ผลิตไฟมาได้เท่าไหร่นะครับแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผงต่อแบบอนุกรม อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าวัตต์นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูที่ ตัวมิเตอร์กันว่าตอนนี้แอร์กินอยู่ที่เท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดสิบหก วัตต์นะครับผมช่วงเวลาผ่านไปเจ็ดนาที ก็คือ สิบโมง สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับผม อ่ะกินไปที่หกร้อยเจ็ดสิบเก้า วัตต์แล้วหกร้อยแปดสิบ วัตต์ให้ดูตัวนี้นะครับ นี่คือไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แผงแบบเพียวๆเหมาะสำหรับพื้นที่ที่สูบน้ำนะครับผมเอาแผงตากแดดไว้แล้วเราสูบน้ำไม่ได้ทั้งวันก็คือสูบน้ำสองชั่วโมงก็ปิดแล้ว ก็เอาสามารถที่จะต่อเอาแผงมาต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วก็ไปใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเราได้นะครับอย่างเช่นหุงข้าวซักผ้าล้างจานนี่ไม่ได้ล้างจานต้องใช้เมียล้างได้ไปล้างเองนะ <laughs> อ่ะหกร้อยแปดสิบ กินไปเรื่อยๆนะครับนี่คือกินไฟจากแผง ตัวนี้จะรับโวลต์ได้สูงอ่ารับได้ตั้งแต่นะครับเริ่มทำงานที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์จนถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับแต่ถ้าอยากมีไฟไว้ใช้กลางคืนก็ให้ต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับผมแต่ที่ผมทำการทดลองนี่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ เบเกอร์ผมไม่ได้เอาขึ้นนะครับ อันนี้แผงเพียวๆเลย สำหรับที่จะ run แอร์ในช่วงของกลางวันผมใช้ อ่าสี่แผงมาเริ่มอ่าเริ่มต้นทำงานที่สี่แผงนะครับ อ่ากินไปที่เจ็ดร้อยกว่าวัตต์แล้ว เจ็ดร้อยสิบหก เจ็ดร้อยสิบหกวัตต์เจ็ดร้อยสิบห้าอ่าวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผมก็ผ่านนะครับสามารถที่จะ run แอร์ได้แบบไม่ใช้แบตเตอรี่แผงเพียวๆเพียวๆก็เสียวได้เอ๊ะมันเกี่ยวกันไหม <laughs> อ่ะดูที่หน้าจออินเวอร์เตอร์ มาแล้วแปดร้อยแล้วจะขึ้นแปดร้อยแล้ว วันนี้แดดดีจริงๆ อ่ะสรุปว่าผ่านนะครับผม ผ่านฉลุยเลยแอร์เย็นแล้ว คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานผ่านไป เก้านาที แต่ข้อเสียต้องบอกข้อเสียก่อนในกรณีที่เราไม่มีแบตเตอรี่ถ้าแดดมันหุบนะครับแดดมันแดดมันหุบเนี่ยไออินเวอร์เตอร์มันก็จะดับนะครับผมเพราะว่ามันไม่พอจ่ายกับการที่เราโหลดไปนะครับมันจะ protect ตัวเอง คือมันแอบหลับนั่นแหละ ถ้าอยาก run ยาวๆก็แนะนำให้มีแบตเตอรี่นะครับผมแต่ถ้าใช้แบบชั่วคราวไม่ค้างคืน <laughs> ก็สามารถที่จะเอาไปต่อกับแผงที่สูบน้ำได้นะครับผมสามารถรับได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ อ่ะวันนี้ก็มา test ให้ดูนะครับผมหาอะไรเล่นมาทำการทดลอง เดี๋ยวจะหาว่าผมว่างไง อ่ะโอเคนะครับส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผม สามารถใช้งานได้แบบบ้านๆนะ ก็ปรึกษาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ก็เป็น N เล็กนะครับ N O N สอง หก ห้า เก้า N O N สอง หก ห้า เก้า วันนี้ก็ไปก่อนนะครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ